ขอหนึ่งไลค์หากคุณชอบ MrBeast สวัสดีครับผมแม่โคตรเท่ครับผมชุดนี้ไม่ว่าใส่กี่ทีก็เท่นะฮะก็ อย่างที่เห็นก็คือเราทำการใส่ชุดแลบมาอีกแล้วครับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ การทดลองของ MrBeast นั่นเองซึ่งแต่อันดับแรกก็คือขอขอบคุณก่อนเลยก็คือคลิปที่แล้วนะครับผมคนดูสูงถึง หกหมื่น กันเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าจะมาดูเออผมเปิดกล้องหรือว่าจะมาดูของ MrBeast นั่นเองครับผมคุณดูก็ขอบคุณมากนะฮะก็ทำให้เรามีคลิปในวันนี้ก็คือเปิดหลอดทดลอง MrBeast เวอร์ชั่นใหญ่ big กว่าเดิมครับเพราะว่าแพงมากครับคุณดูครับรอบนี้เป็นหลอดแบบนี้นั่นเองครับผมอ่าขึ้นภาพไว้แบบนี้ <coughs> อ่าและซึ่งเอออันเก่าก็ประมาณนี้ครับผมคุณดูครับเป็นที่เราได้มาทำการทดลองมาเนาะเป็น tube แบบนี้ครับแต่รอบนี้ เป็น tube แบบใหม่เรียกว่า tube ได้ไหมมันเรียกเป็นบีเกอร์ทดลองนะครับผมคุณดูครับก็ประมาณนี้เลยครับผมอ่าและซึ่งเราทำการซื้อมาถึงสองบีเกอร์ครับผมก็คือบีเกอร์นี้นั่นเองครับผมอ่าพี่ทำไมพี่ถึงซื้อถึงสองบีเกอร์ซื้อเดียวก็พอหรือเปล่าซึ่งบอกเลยว่าไม่พอครับผมรอบนี้ครับคุณดูครับซึ่งเราเออหากสังเกตดูดีนะครับผมสองลายนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่ก็คือนี่ครับ เป็นเออเป็นแพนท่ากับตัวอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็เป็นเจ้าหุ่นยนต์เนาะแล้วก็เป็นเออ เหมือนจระเข้ไหมครับผมคุณดูครับอ่ะเป็นจระเข้ใช่ไหมซึ่งสองอันนี้ก็คือโกลกับโกลเด้นนั่นเองครับผมอ่าถามว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับผมก็ MrBeast หัวหมอครับหากเราซื้ออันนึงแล้วก็มันจะไม่ครบเซตนั่นเองครับผมเราต้องทำการซื้อสองอันเพราะอะไรใช่ไหมครับผมอ่ะเรามาดูภาพกันเลยก็คือนี่ครับหากเราทำการซื้อ ไอตัวนี้นะครับผมเราจะได้ในส่วนของเจ้านี่มาครับผมเป็นส่วนขาและก็ส่วนแขนนะครับผมส่วนเจ้าบีเกอร์นี้เป็นส่วนเออส่วนปีกส่วนตัวแล้วก็เป็นส่วนหัวนั่นเองครับผมง่ายๆเลยก็คือนะคุณดูครับหากซื้ออันเดียวแล้วก็คุณจะได้ชิ้นส่วนไม่ครบครับคุณจะได้เพียงแค่เออสองตัวนี้แล้วก็สองตัวนี้ครับเพราะงั้นแล้วคุณต้องซื้อทั้งหมดสองบีเกอร์นั่นเองไอ้สองบีเกอร์นี้นะครับผมคุณดูแม่งไม่ใช่ราคาถูกด้วยครับผมอันนึงก็ พันห้าครับผมรวมๆแล้ววันนี้ก็ สามพัน ครับเพราะงั้นแล้วน้องๆก็ดูคลิปนี้ กดไลค์กันด้วยนะครับผมคุณดูครับเพราะว่ามันแพงมากๆครับ ไม่พูดว่าละเพลงเดี๋ยวเรามาทำการเปิดในส่วนของเจ้าสองตัวนี้เลยได้ครับผมไป let's go ปึ๊บโอ้โห เป็นไงครับบอกเลยใหญ่มากครับคุณดูครับไอตอนแรกผมคิดว่าในรูปภาพมันจะเล็กนิดเดียวนะคุณดูครับกล่องขนาดก็คือใหญ่ใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มนะครับผมก็ดูเห็นไหมนี่ขนาดผมเห็นไหมครับกล่องใหญ่มากครับเดี๋ยวมาเรามาทำการแกะกันเลยนะ ไปครับเดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยครับผมแต่รอบนี้เหมือนว่าจะไม่ได้มีการทดลองนะครับผมนะว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะอุตส่าห์ใส่แบบว่าเออชุดแลบเต็มที่ครับแต่การทดลองก็คือไม่มีครับวันนี้แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็แบบว่าเออได้สะสมเนาะอู้อ่า ใหญ่ใช้ได้นะครับผมใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้โห ดูตอนแรกคิดว่าเล็กกว่านี้เป็นเล่นไปใหญ่ใช้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำแกะกันการแกะกันก่อนนะฮะอันนี้โอ้โห ใหญ่ จาก MrBeast Lab Hybrid นั่นเองฮะซึ่งแต่ละตัวก็สามารถที่จะประกอบแบบนี้ได้นะครับผมเห็นไหมแต่ตัวสามารถเอาชิ้นส่วนนั้นชิ้นส่วนนี้ชิ้นส่วนนู้นมาประกอบกันได้นั่นเองครับผมอ่ะประมาณนี้อู้ โอเคประมาณนี้ครับนี่ครับพระเอกครับแพนท่าครับส่วนนี้เป็นตัวดีไหมคนดูตัวนี้ใช่ไหมเป็นตัวหุ่นยนต์ที่มาออกออกตอน อี พี แรกนะครับผมใช่ไหมสองตัวนี้และต่อมาครับผมขอบอกข้อแตกต่างกันหน่อยละกันเนาะก็คือในส่วนของเจ้านี่นะครับผมไอตัวแรกเซตแรกก็คือ Golden นั่นเองครับผมคุณดูครับซึ่ง Golden นี้ก็คือหลักๆก็คือนี่ครับไอตัวส่วนมังกรนี่แหละเราสามารถเอาส่วนมังกรนี้ไปประกอบเป็นตัวนี้ประมาณนี้ได้นะครับผมซึ่งนั่นก็คือความหมายของเจ้าเซต Golden นั่นเองครับผมก็แพนท่าเวอร์ชันเอ่อ Golden มีปีกโคตรเบียวครับผมประมาณนี้และอันนี้ที่แตกต่างไปก็คือในส่วนของเอ่อ glow อย่างที่บอกคือ glow นะครับผมแปลว่าเรืองแสงซึ่งตัวนี้สาชิ้นส่วนของมันนั้นสามารถเรืองแสงในที่มืดได้นั่นเองครับผมอ๋อเป็นไงครับไม่ธรรมดาครับผมก็ดู พันห้าหวังว่าจะคุ้มนะมีจิมมี่ด้วยครับนี่หน้าจิมมี่ครับสแกนมีเพื่อทำการซื้อในส่วนของเออ product อันต่อไปนั่นเองครับผมผมเคยสแกนแล้วแม่งเข้าไปหน้าเว็บครับผมคุณดูครับแม่งเข้าไปหน้าเว็บไปซื้อต่อครับเพราะงั้นแล้วเราไม่ต้องซื้อต่อแล้วครับผมคุณดูครับอ่าเปิดไงวะอ่า เปิดไง โอ้ โห โหยาวยาวเยอะเยอะคนดูครับ โอเค ประมาณนี้ครับคนดูครับ เหมือนของข้างในจะอยู่ในนี่ครับ แบบนี้เลยคล้ายๆกับซองเยลลี่ครับคุณดูครับ คล้ายกับซองเยลลี่ตั้งไว้ก่อนอ่านี่จะเป็นบัตรนะครับผมคุณดูครับ collector guide ครับผมก็คือไกด์สำหรับ collector หรือว่าคนสะสมอย่างเรานั่นเองครับผมมีอะไรบ้างวะขอดูหน่อยละกัน อ่า ก็เป็นพวกเออก็คือพลังของเออเจ้าพวกนี้นะครับผมคุณดูครับนี่ครับ เห็นไหมอ่าเป็นค่าพลังนั่นเองแล้วก็เออเป็นตัวละครที่เราสามารถเก็บเก็บสะสมได้ครับถ้าเกิดโชคดีเรามีโอกาสได้เจ้านี้ด้วยนะครับผมคุณดูครับเป็นเออ limited นะครับผม limited edition นั่นเองมีเพียงแค่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้นนะครับผมอ่าแล้วมันต่างไงวะ อ๋อเป็นเป็นโคมเป็นโคมนะครับผมโครเมียมแม่เออเป็นโครเมียมนั่นเองครับเราไม่น่ามีโอกาสได้นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในเออ single pack นะครับผมอันนี้เป็นแบบแพ็ครวมเนาะไม่ได้แล้วในส่วนของ premium edition เหมือนกันก็มันอยู่ในส่วนของเออ mega pack ครับซึ่งเราก็ไม่น่าได้ครับเราได้แค่มังกรตัวเทพตัวแรงเท่านั้นนะครับผมคิดว่าได้แค่นั้น แม่ซิงเลยว่ะแต่อย่างน้อยเราก็ได้เจ้ามังกรนี่มาครับคุณดูครับนี่ครับมังกรนี่ครับ ได้ตัวนี้ครับไปเดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยครับผมชึบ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 ของข้างในก็เป็นในส่วนของเออชิ้นส่วนตัวละครนะครับผมแบบนี้นี่แบบนี้ครับตัวใหญ่นะอุ้ยใหญ่นะเป็นส่วนหัวครับผมกับสส่วนขานี่ครับกูคงไม่ต้องสุ่มหลายอันนะใช่ไหมไม่ต้องสุ่มหลายอันใช่ไหม โอเคครับชิ้นต่อต่อมาครับรอบนี้เป็นเออส่วนตัวครับนี่ครับ มีแบบเอกลักษณ์ก็คือตรงนี้เนาะเป็นแหล่งพลังงานของเจ้าพวกนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้หากดูในอนิเมะนะฮึบอ่านี่ก็คือในส่วนของเจ้าขาเป็นขาเออ เขาเรียกขาเพราะว่าคนดูอ๋อเป็นเป็นขาแมงมุมนะครับผมอุ้ยน่าสนใจนี่ลองต่อดูเป็นขาแมงมุมนะครับชึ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 บพระเอกของเราครับแพนท่าครับผมรอบนี้พระเอกของเราเนี่ยครับ ไม่น่าตื่นเต้นเพราะเราเห็นจากด้านหน้าซองอยู่แล้วเนาะคนดูครับเห็นจากด้านหน้าอยู่แล้วนะคงไม่น่าตื่นเต้นกันหรอกคนดูนี้ส่วนขาครับอันนี้ นี่ครับ ขาครับ เอ็มเล็กครับไปตั้งก่อน เอ็มเล็กวะและนี่ก็คือส่วนที่บอกก็คือส่วนมังกรนะครับผมคุณดูครับเห็นไหมส่วนมังกรเอออยู่นี่ครับเป็นซองแบบนี้ ไปฉีกเลย ไม่ต้องลุ้นแล้วก็คือในส่วนของเออปีกนะครับผมคุณดูครับประมาณนี้เป็นแพนท่าเวอร์ชันร่างมังกรครับ Steal Brainrot แม็กคุณดูครับมังกรสีเดียวกับ Steal Brainrot เลยเนาะใช่ไหมตั้งเลยเดี๋ยวเราทำการประกอบสักครู่นะครับผมไม่น่าประกอบยากส่วนหัวป๊อกนี่ครับส่วนแขนส่วนแขนส่วนแขนปึ๊บโอเค แล้วก็ส่วนขาครับโอเคเรียบร้อยครับคุณดูครับแหม ไม่ใช่ครับต้องกางขาแมงมุมออกก่อนครับเดี๋ยวมันจะไม่เท่ครับกางขาแมงมุมออกก่อนปึ๊บโอเค ยึดยึดยึดเรียบร้อยครับโอเคเท่ขึ้นมายังครับคุณดูครับตัวแรกครับเอ้ยขยับชิ้นส่วนได้เยอะนะคุณดูครับนี่ขยับแขนขยับขาได้นะครับผมอ่าประมาณนี้ครับอ่าคุณดูครับตัวนี้ชื่อว่า Shadow Web นั่นเองครับผมคุณดูอ่าเท่ไหมและจะมีปุ่มตรงนี้นะคุณดูเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อทำการแยกชิ้นส่วนออกมาได้นะปึ๊บ เห็นไหมครับถ้าเกิดแบบมันล็อกอะไรอย่างงี้กดปุ่มข้างหลังก็อ่ะเออนี่ครับแยกออกมาได้นั่นเองครับผมสำหรับใครที่ว่าเออถอดไม่ออกอะไรอย่างงี้น้องๆคนไหนถอดไม่ออกก็ดูได้นะว่าถอดยังไงอ่ะเรียบร้อยหากเราไม่ชอบแขนเจ้านี่นะครับผมคุณดูเราก็ทำการเออถอดแขนออกแล้วก็เออ เราสามารถที่จะใส่แขนของเจ้าตัวอื่นได้นะครับผมแบบนี้เห็นไหมเราสามารถใส่แขนของตัวอื่นได้เนาะประกอบแล้วแต่จินตนาการของเราเองครับแบบนี้เลย แต่ผมขอใส่แบบ original ของมันก็แล้วกันนะคนดูครับและต่อมาก็คือแพนท่าครับขอต่อแพนท่าสักครู่ใส่หัว ไม่น่าต่อยากครับอู้แต่แพนท่าไม่ค่อยสวยเลยคนดูครับ สีมันแบบว่าเออมันเหมือนเหมือนเหมือนกากเพชรอะครับผมคนดูครับสีมันกากเพชรมันดูไม่ค่อยเท่เลยคนดูประมาณนี้ครับคนดูแพนท่า นี่ขยับได้ยี่สิบส่วนไหมคนดูคิดว่าอย่างนั้นใช่ป่าวะขยับได้ แขนขานี่ขยับแบบนี้ได้นะครับผมหมุนรอบได้อะไรอย่างงี้อ่าวันนี้ครับ mini heart ให้คุณอ่ารักนะจุ๊บๆประมาณนี้เลยทีนี้ก็เหลือแค่มังกรแต่มังกรยังไม่ประกอบแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเรารอชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมคนดูครับก็คือจากเออนี่นั่นเองครับผม อ้าวหลุด อ้าวหลุดทำไมนี่มันดึงออกไม่ได้ โอเค อ้าวหลุดหลุดหลุดหมด โอเคเดี๋ยวเราทำการประกอบมังกรก่อนแล้วกันเมื่อกี้เราประกอบตัวธรรมดาก่อนเนาะรอบนี้เอามังกรประกอบประกอบกันแล้วกันนะครับผมมามังกรก็คือนี่ครับ เป็นในส่วนของเออส่วนขาทั้งส่วนขาแล้วก็ส่วนแขนทั้งหมดนะครับผมทีนี้เราก็ได้มังกรครบละประกอบสักครู่หนึ่งเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยครับมังกรระดับ secret ครับผมมาดูครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ วู้โอเค เป็นไงครับ มังกรแบบ Secret โอ จี หูยเท่มากเท่ไหมคนดูเท่ไหมเท่ไหมให้กี่คะแนนครับคนดูครับตัวนี้ เหมือนกิโดล่า <laughs> ถ้ามีสามหัวก็คือ คิงกิโดล่านะครับผมแม้ปีกสามารถขยับลงขยับขึ้นได้นะแบบนี้ ต่อมาคือชิ้นส่วนอื่นนะครับผมไปครับ ของขอแกะสักครู่หนึ่ง ส่วนขาที่เรืองแสงได้เนี่ยอยากเห็นอันนี้คนดูครับ มันเรืองแสงได้ไม่ธรรมดานะคนดูครับ เจ้านี้ก็คือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ผู้ช่วยของจิมมี่ที่ออกตอน อี พี แรกใช่ไหมนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมใช่ไหมหากผมจำผิดคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมคิดว่าใช่ครับที่ออก อี พี แรกมาแล้วก็ จะ คือจะโดนแพนท่าซัดไปนะครับผมแล้วก็หักแขนนะครับผมคิดว่าใช่แล้วตัวนี้แหละครับผมใช่ไหม หุ่นยนต์ครับมีขาเป็นรถนั่นเองครับผมแล้วก็มีสี่แขนครับ หน้าอยู่ไหน หน้าอยู่นี่ครับยังไม่หันมาครับ หน้าอยู่นี่ครับอ๋อประมาณนี้ครับโอ้โห เท่จัดหมุนได้สามร้อยองศานะครับ ดูดูคุณดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับสามร้อยองศานะ โอ้โหโคตรเจ๋ง และต่อมาครับ เจ้าตัวเรืองแสงนั่นเองคนดูนี่ครับ ตัวนี้มันยังไม่ออกใช่ไหมคนดูครับใน อี พี หลักใช่ไหมผมยังจำจำไม่ได้ถ้าจำผิดยังไม่ยังไม่ออกใช่ไหมอ่ะก็คือนี่ครับ โอ้ย รายละเอียดมันคล้ายๆกับมันมันคล้ายๆกับแบบมันกำลังเปื้อนอยู่นะครับมันเหมือนเป็นโครงกระดูกอะคนดูตัวนี้ เป็นโครงกระดูกนะครับผมเอ่อดูในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ว่า มันจะมีรอยเหมือนรอยเปื้อนรอยอะไรพวกนี้ครับ ไม่รู้เห็นไหมนะ ซูมดูปึ๊บปึ๊บ อ่าปึ๊บ ประมาณนี้ครับแต่ตรงนี้สามารถเรืองแสงที่มืดได้น่าสนใจเดี๋ยวเราลองทำการปิดไฟสักครู่นะครับผมคุณดูเอาละครับผมไปทำการปิดไฟมาแล้วครับคุณดูครับนี่ครับ ตัวที่มันเรืองแสงครับ เรืองแสงไหมว่าคนดูครับ มันเรืองแสงไหมนี่ <coughs> น่าจะสว่าง <laughs> น่าจะสว่างไปเดี๋ยวขอเอ่อปิดไฟคอมก่อนครับมันก็ยังคงสว่างอยู่ใช่ไหมตอนนี้คนดูครับกล้องกูสว่างเกินด้วยประเด็นอะ งั้นเราปิดไฟนี้สักครู่นะครับผมคนดูเอาละครับผมคนดูครับ ตอนนี้เราก็ทำการปิดไฟทั้งหมดแล้วนั่นเองไม่รู้ว่าคนดูเห็นผมหรือเปล่านะคนดูครับเห็นหรือเปล่าครับคนดูบอกผมทีว่าคนดูเห็นผม มันไม่มืดเกินไปใช่ไหมครับนี่ครับ มันเรืองแสงไหมครับคนดูครับ กูไม่เห็นมันจะเรืองแสงเลยไม่เห็นมันจะโกลเลยคนดูมันโกลไหมครับ บอกผมที <laughs> เฮ้ยมึงเรืองแสงไหมนี่ เดี๋ยวก่อนนะ มันเรืองไหมครับ มันเรืองแสงที่มืดไหมคนดูหรือมันไม่เรืองแสงวะคนดูครับผมเห็นมันก็ยังมันก็ยังมืดอยู่ดีครับคนดูเอาว่าช่างมาแล้วกันขอเปิดไฟสักครู่นะ เอาละครับตอนนี้เราก็ทำการเปิดไฟเรียบร้อยแล้วครับผมคนดูสรุปแล้วคือมันเรืองไหมวะเนี่ยมันเขียนว่าเออ glow นี่ glow in the dark แปลว่ามันเรืองแสงในที่มืดนะครับผมก็ดูครับ แล้วไม่เมื่อกี้ไม่มันจะเรืองแสงเลยก็ดูหรือว่ามันเรืองแสงแล้วก็ไม่เห็นนะก็ดูอ่ะใครมองเห็นคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมก็ดูครับว่ามันเรืองแสงหรือเปล่าเพราะมันเขียนว่า glow in the dark เนี่ยก็ดูครับ เอาละครับตอนนี้มันก็ฟิวชั่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเองครับผมประมาณนี้เลยเนาะอ่า เนี่ย ฟิวชั่นแล้วนะครับผมมาดูครับ เพิ่มเพิ่มมีลูกด้วยครับมาดูครับเรียบร้อยฮะหัวหลุดเลย ใส่ก่อน ปึ๊บ เอาละครับผมเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าห้าตัวนี้คิดว่าคุ้มหรือเปล่าสำหรับราคา สามพัน นั่นเองครับผมที่เราทำการซื้อมานะก็ชอบกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์ละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบายอยากให้ไปเปิดอะไรต่อก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะทำการซื้อมาให้จะไม่ต้องไปซื้อกันเพราะว่ามันแพงนั่นเองครับผมมาดูครับไม่ต้องเสียตังค์มึงน่าจะดีใจแหละใช่ไหมล่ะกูเนี่ยกูเนี่ยเสียใจคนเสียคนเสียตังค์เนาะเพราะงั้นแล้วกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไม่ค่อยกดติดตามกันเลยมีแต่คนดูที่ไม่ติดตามนะครับผมเน้นดูกันอย่างเดียวเลยติดตามมาเถอะจะได้สามล้านทีนะครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย